สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ครูอุ้มทนไม่ไหว พูดถึงพ่อแม่น้องเตย โซเชียลลั่น รู้นิสัยแท้จริงเลย จากกรณีที่นำเสนอข่าวน้องเตย ถูกพ่อทิ้งให้อยู่กับยายตาบอดตั้งแต่เกิด ไม่เคยส่งเสีย ขาดการติดต่อ จนสังคมประณามพ่อของน้องเตย แบบสาดเสียเทเสีย แถมยังถูกกล่าวหาว่าพอมีเงินบริจาคมาจำนวนมาก กับแสดงตัวเพื่อหวังเงินในการบริจาคหรือเปล่า ล่าสุดได้เดินทางไปพบนายศักดิ์สยาม อายุ สามสิบสี่ ปี พ่อน้องเตยยังอยู่บ้านพักในตำบลปวกแดง อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง นายศักดิ์สยามกล่าวว่าขอให้ย่าน้องเตยอย่าให้ข่าวเกินความเป็นจริง ให้ชาวบ้านมาด่าตน ตนไม่เคยทิ้งลูก ไม่เคยขาดการติดต่อ และที่สำคัญยังไม่ได้เลิกรากับแม่น้องเตยทุกวันนี้ยังอยู่ด้วยกัน ข้าวของต่างๆที่ส่งไปให้อยู่ตลอด ทั้งนม รองเท้า จักรยาน ทำไมย่าไม่บอกสื่อไปบ้าง ไปพูดได้อย่างไรว่าไม่เคยส่งเลย ขาดการติดต่อไป ส่วนที่อาน้องเตยมาทิ้งไว้ อายุตั้งแต่ แปด วัน ก็ไม่จริง โดยล่าสุดครูอุ้มได้ไลฟ์ใน ติ๊กต็อก พูดถึงเรื่องดราม่าของน้องเตยกับคุณย่าและพ่อน้องเตย โดยบอกในไลฟ์ประเด็นว่าครูอุ้มบอกตรงๆว่าเราไม่รู้ว่าแต่ละครอบครัวมีปัญหาอะไรในครอบครัว เราคงไม่สามารถก้าวล่วงได้ณวันนั้นที่พ่อแม่เขาไม่มีเงินจริงๆ เราก็ตอบไม่ได้ แต่ถ้าเขาทำผิดพลาดอะไรไป อยากถามสังคมว่าเราจะให้อภัยเขาได้หรือไม่ เพราะส่วนตัวแล้วคุณครูก็อยากให้น้องเตยมีครอบครัวที่สมบูรณ์ อย่างน้อยๆเขาก็ได้กลับมาดูแลลูก เพราะไม่รู้ว่าคุณย่าจะอยู่กับน้องไปอีกนานแค่ไหน ครูไม่อยากให้ทุกคนกังวลว่าเขาจะกลับมาเอาเงินหรืออะไรแบบนั้น เพราะสุดท้ายที่สุด คนที่จะต้องดูแลลูกที่ดีที่สุดก็ควรเป็นพ่อแม่ของน้องนั่นเอง ขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังกระแสข่าวดัง ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ